เรามาอยู่กับใครครับเนี่ย
เออเรามาอยู่กับใครอะพี่โบ๊ท
คนสวยและคนหล่อ
คนหล่อขนาดนี้ไม่รู้จักได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนอื่นอยากให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักหน่อยครับ
ครับ
ปอนปนรีเทียนทวีวุฒินะคะ รุ่น 59 ค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานเป็น Strategic Planner ค่ะ อยู่บริษัท VML R Thailand นะคะ เป็น Creative Agency ค่ะ
พี่นะครับพีรณัฐเนตรศรีครับรหัส 58 ปัจจุบันตำแหน่งนะครับ Assist Section Manager ครับบริษัท CPO จำกัดมหาชน
เอ๊ะพี่โบ๊ทวันนี้เราทั้งสี่คนนี้อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ครับ เออ
บ้าขายของเลย
ที่เราอยู่ตรงนี้คือห้อง Mac Lab ชั้น 12 ห้องปฏิบัติการของน้องๆ
อืม
CB แล้วก็ CJ ครับ
เพราะว่าตอนเราเรียนอยู่เนี่ยเราก็ได้ใช้นะ
อืม ใช่
มีอะไรก็กลับมาทำที่มอ
เอ อใช่ก็
<laughs> เพราะว่าเครื่องเร็วเหมือนเดิม
อยากให้พี่ๆทั้งสองช่วยเล่านะครับว่าตั้งแต่มาเข้าเรียนวันแรกจนจบไปเนี่ย มีอะไรสนุกๆอยากจะเล่าหรือว่าแชร์ให้น้องๆฟังบ้าง
อ่ะ พี่เนี่ยก็ได้ทำหลายอย่างแต่ว่าเอาเรื่องเรียนก่อนละกันที่พี่เรียน CB เนี่ยมันมีวิชาหนึ่งที่พี่ชอบมากที่สุดการจัดงานอีเวนต์ปีพี่เนี่ยมันจะเป็นการจัดงานแข่งขันภาพถ่ายนะครับให้กับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งพี่ทำอะไรบ้างพี่ก็จะเป็นคนที่ operate ภาพรวมทั้งหมดการจัดคิวน้องการจัดสอนถ่ายภาพการจัดรางวัลต่างๆก็มีการมอบกิตติบัตรต่างๆอันเนี้ยส่วนตัวเลยที่รู้สึกว่ามันท้าทายแล้วมันชอบมาก
เราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะไปจัดอีเวนต์ถ่ายภาพให้น้องๆได้เนี่ยเรามีวิชาถ่ายภาพอะค่ะที่มีอาจารย์จากข้างนอกเนี่ย
อืม อืม
เข้ามาสอนที่ในปริญญาภิวัฒน์เลยรู้สึกว่าอันนี้วิชาเนี้ยแบบเป็นประโยชน์กับคนที่รู้สึกสนใจว่าตัวเองอะชอบการถ่ายภาพ
อืม อืม ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เทรนเนาะเทรนหลายๆอย่าง
แล้วมันต่างกันไหมคะกับทำงานแล้วก็เรียน
นิดนึงนะเพราะว่าตอนที่เราเรียนอยู่ใช่ไหมคือด้วยความที่เราเรียนแล้วฝึกงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะได้ออกไปเจอพี่ๆผู้คนชีวิตการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนที่ต่างเนี่ยก็คือความรับผิดชอบพอหลังจากเรียนจบเนี่ยมันต้องเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันดีแล้วที่ทำให้เราเหมือนแบบได้มีพื้นฐานเตรียมตัวที่จะออกไปเจอกับประสบการณ์ข้างนอกจริงๆ
เนื่องจากว่าความคาดหวังตอนเรียนเนี่ยเราไม่ได้มีความรับผิดชอบขนาดนั้นเหมือนปอนเลยพี่ก็คิดเหมือนกันแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยด้วยกิจกรรมด้วยวิชาเรียนเนี่ยมันไม่มีช่วงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะหลับเนาะมันจะแบบว่าอยากจะเรียนแล้วก็แบบมันมีกิจกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่คราวนี้พอเรียนไปเนี่ยมันก็จะมี
ใช่ใช่
activity ที่เราได้ทำด้วยระหว่างเรียนมันจะมีเรื่องการฝึกงานต่างๆที่มันเข้ามาสอดแทรกปัญญาภิวัฒน์นะครับเราเรียนแล้วก็ควบคู่ไปกับการฝึกงานเราออกไปเนี่ยแล้วคือเราก็มีแบบภูมิคุ้มกันที่มากกว่าพี่พิสูจน์ด้วยตัวเองเลยนะว่าพอไปทำงานแล้วไปเทียบกับคนในวัยเดียวกันเนี่ยเราพร้อมทำงาน
นักศึกษากับอาจารย์ที่เนี่ยสนิทกันมาก <laughs> เวลามีอะไรอ่ะเราก็สามารถที่จะอาจารย์คะหนูไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์แบบว่าคือสามารถที่จะปรึกษาอาจารย์แล้วก็คุยตรงกับอาจารย์ได้โดยตรงเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผม
เป็นเหมือนกันไหม
มีปัญหาตั้งแต่ปีหนึ่งจนเนี่ยจะจบแล้วก็เวลาร้องไห้คิดถึงอาจารย์ก่อนเลยอาจารย์ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยมีปัญหานู่นนี่นั่นก็มีทางออกให้เสมอ
อืม
แล้วเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเวลาทำงานแล้วเจอปัญหาเนี่ยเขาจะมีวิธีการแบบแก้ปัญหายังไงคือบางอย่างแบบเล่าให้พ่อ
อืม อืม
อืม
แม่ฟังพ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เป็นคนทำงานเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่
แล้วเขาก็ใกล้ชิดกับพวกเราดังนั้นเนี่ยเวลามีอะไรปรึกษาอาจารย์เนี่ยบางทีเขาจะให้คำตอบกับเราเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็น่าสนใจแล้วก็สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นให้มันผ่านไปได้
ครับ อืม อืม
ไอ้ที่เราฝึกงานมาเรียนมาทั้งหมด4ปีพอได้เอาไปใช้จริงเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราได้พัฒนา หรือว่ามีอะไรที่อยากจะฝากน้องๆบ้างว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันสำคัญนะทั้ง
อืม
hard skill และ soft skill อันเนี้ยเราต้องใช้นะอะไรเงี้ยครับ
อื ม จริงๆแล้วสาขาการสื่อสารองค์กรและแบรนด์หรือ CB เนี่ยเราเรียนเยอะแล้วก็เรียนค่อนข้างกว้างพี่ทำเป็น Data Analyst มาก่อนใช่ไหมคะแล้วพี่ก็สามารถที่จะประยุกต์เอา Data ที่อาจารย์เนี่ยสอนเอามาใช้เรามีพื้นความรู้และอยากที่จะ go ต่อพอมาทำงาน Strategic Planner เนี่ย Strategic Planner ของพี่ที่พี่ทำเนี่ยก็จะคือการวางแผนการสื่อสารโฆษณาอะไรที่มันออกมาเนี่ยที่แบบคุยกับเราอยู่ตรง target เราที่เราชอบเนี่ยก็คือเป็นเบื้องหลังของงานชิ้นเนี่ยทั้งหมดในการวางแผนว่าจะสื่อสาร product ชิ้นเนี่ยออกมายังไงให้ไปตรงใจ อันเนี้ยแหละคือสิ่งที่เราต้องคิดวิเคราะห์ทำความเข้าใจ consumer target insight ทำความเข้าใจตลาดพวกเนี้ยดังนั้น marketing ทุกอย่างที่เราเรียนมาทั้งหมดใน 4 ปีเนี่ยค่ะ SWOT analysis หรือว่าการวิเคราะห์ context ตลาดการใช้ social listening เนี่ยเราหยิบเข้ามาใช้ในงานตรงเนี้ยได้หมดเลย
ครับ ปอนพูดมาพี่อยากพูดเรื่องหนึ่งมากของสาขาเราเนาะความที่เราเนี่ยทำได้หลายอย่างคนกำลังพูดถึงเรื่องของการที่คนเป็นเป็ดแต่อย่าลืมว่าเป็ดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งไปสุดสักทางหนึ่งแต่เป็ดทำได้ทุกอย่างโชคดีที่ได้โอกาสแล้วก็ผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะครับเราก็ได้ไปเปิดที่กัมพูชากำลังจะเปิดสาขาแรกนะครับที่ประเทศสปป.ลาวนะครับโดยที่หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนจากนิเทศผู้ใหญ่เขาก็เลยมองว่าเราสารพัดประโยชน์เนาะก็เลยให้เราไปบุกเบิกไปทำตรงนี้ครับก็ทำให้เราได้ทำงานณตรงนี้ในตลอด4ปีที่ผ่านมา
จริงหรือไม่ครับพี่เขาบอกว่าสายงานนิเทศศาสตร์เนี่ยมันหางานยาก
พี่ต้องตอบก่อนว่ามันไม่จริงนิเทศศาสตร์เนี่ยมันเท่ากับการสื่อสารการสื่อสารเนี่ยมันก็คือมันรวมไปถึงการพูดการนำเสนอหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าไม่มีการสื่อสารเนี่ยคนเรามันเป็นมนุษย์สังคมถูกปะเรารู้จัก AI เนาะที่เขากลัวที่เขาบอกว่าจะมีการมา disrupt คนแบงก์ต่างๆเริ่มคนเริ่มหายแต่อย่างที่พี่บอกมาตลอดกับปอนบอกมาตลอดเนาะว่าสินค้าเนี่ยมันขายตัวเองไม่ได้มันต้องใช้คนถ้าเรามองไปในอนาคตอะถ้าไม่มีคนในธุรกิจเนี้ยเท่ากับว่าสินค้าเนี่ยมันก็อยู่เฉยๆมันก็ขายไม่ออกถูกไหมดังนั้นนะมันมีโอกาสยากมากเลยความสามารถแบบอย่างเราๆกันเนี่ยจะออกไปจาก business แล้วให้หุ่นยนต์หรือว่าอย่างอื่นมาแทนที่แต่สำคัญนะเหมือนที่ปอนพูดคือเราก็ต้องเป็นคนคุณภาพจริงๆ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้พี่ปอนกับพี่พีฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาศึกษาต่อที่นิเทศ PIM กันหน่อยว่าเป็นยังไง
ก็สำหรับพี่ก่อนเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยู่ในช่วงรอยต่อและการช่วงม.5 หรือว่าม.6 เนี่ยที่รู้สึกว่าสนใจงานทางด้านนิเทศสามารถติดต่อกับอาจารย์รุ่นพี่ก่อนนะคะว่าลักษณะเนื้องานลักษณะการเรียนรู้แบบเนี้ยเรารู้สึกว่าสนใจหรือเปล่าอาจจะยังไม่ถนัดมากอยากที่จะลงมือปฏิบัติเองเนี่ยจริงๆที่นี่ตอบโจทย์เพราะว่าเรามีทั้งการเรียนฝึกงานแล้วก็ทำ activity ไปพร้อมกันน่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ค้นหาตัวเองแหละ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาระแบบเต็มเอียด
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ช่องของเราด้วยนะคะ
เฮ้
เย้